กินเลยจ้า บ่ต้องเกรงใจ ลุย อู้ 30 กีบพันตับเนาะ
ว่าตับผู้ใดซอยเนาะ คือดีแท้
พลอย แจ่วเพี้ยก็แซ่บ
อย่าว่ากันเด้อ ผู้ค้า ขอกินคำใหญ่เด้อ
เดี๋ยวผมจะครับ 30 กีบ
ครู
คักเนาะ
ละลายในปาก
เนื้อก็พลอยดี
ๆ สดๆเลยนะ
ลืมขาข้าว มา อุ้ย โดนๆพ้อกันเทื่อ ขออนุญาตขาข้าวเด้อจ้า น้ำมันแล้วเข้าพรรษา อาเช น้ำเก๊กฮวย
เข้ากันเป็นหยัง
มาเด้อพี่น้อง ขออภัยคนที่บ่กินดิบเด้อจ้าพี่น้องอันนี้โดนๆกินเทื่อ
แม่น
สังเกตได้ว่าเดือนหนึ่งเดือนละเทื่อพี่น้อง เงินเดือนออกค่อยได้กิน สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับโอมอีกแล้วกับปะไปเลาะ มื้อนี้มาเลาะ มาบ่ได้มาผู้เดียวเด้อพี่น้อง มากับนี่
ค่ะ ครูจุ๋ยค่ะ ช่องกินแซ่บแบบนัวๆค่ะ
ครูจุ๋ยกินแซ่บแบบนัวๆ แล้วก็ขาดบ่ได้นี่น้ำมอน
ครับสวัสดีครับ
นี่ มื้อนี้มีหมู่มากินแล้วเด้อ กินอาหารสิงโตเด้ เจ้าแม่เนี่ย เป็นเจ้าแม่เด้มื้อนี้ เจ้าแม่ใส่เสื้อ
เสื้อกับเขากับเนาะ
เสื้อขาวกับเนาะ เป็น
ตอนแรกบ่คิดว่าสิได้กินจุ ก็เลย โอ้ ใส่เสื้อลายเสือก็น่าว่าซั่น อาหารสิงโตพี่น้อง เอาลุยเลยจ้า ซิมแจ่วเพี้ยขมอำลำ
เอาแม่ มือสิ
อ้าว ซิมก็ได้ ซิมก่อน
แซ่บเห็นเนื้อนี่
แซ่บเนาะ
เนื้อพลอยๆ อ่ะ น้ำมัน
มาจับเลย
จุ่ม
จับเลย
จับเลย
กินเลยจ้า บ่ต้องเกรงใจ
ลุย
อู้ 30 กีบพันตับเนาะ
ว่าตับผู้ใดซอยเนาะ คือดีแท้
พลอย แจ่วเพี้ยก็แซ่บ
อย่าว่ากันเด้อ ผู้ค้า ขอกินคำใหญ่เด้อ
เดี๋ยวผมจะครับ 30 กีบ
ครู
คักเนาะ
ละลายในปาก
เนื้อก็พลอยดี
สดๆเลยนะ
ลืมขาข้าว มา อุ้ย โดนๆพ้อกันเทื่อ ขออนุญาตขาข้าวเด้อจ้า น้ำมันแล้วเข้าพรรษา อาเช น้ำเก๊กฮวย
เข้ากันเป็นหยัง
มาเด้อพี่น้อง ขออภัยคนที่บ่กินดิบเด้อจ้าพี่น้องอันนี้โดนๆกินเทื่อ
แม่น
สังเกตได้ว่าเดือนหนึ่งเดือนละเทื่อพี่น้อง เงินเดือนออกค่อยได้กิน <laughs> เว้าเล่นนี่นะ เว้าเล่น มาจวดนำกันเด้อ สาวกเนื้อ ขออภัยคนบ่กินดิบแล้วบ่กินเนื้อเด้อ โดนๆมาจวด ครูจุ๋ยมาหาทั้งทีนะ มาหนองคาย
ต้อนรับเด้
ต้อนรับ ต้อนรับ ต้อนรับ
ตากล้องกำไรไหลละ
ครับ
ครับ
แจ่วขมดีดี
แจ่วเพี้ยขมอำลำ ผักสดแกล้มของเราละง่ายๆ
เพี้ยสดๆเด้
คุณครูหยุดยาว เพิ่นก็เลยมาหนองคาย
คุณครูหยุดฮอดปีหน้าบ่
อะไรกันค่ะ
หยุดฮอดปีหน้าบ่
อยากว่าจังซั่นล่ะ
เมื่อคืนไปกินหมึกช็อตมา แซ่บบ่
แซ่บ สด
แซ่บ สด แซ่บ รอติดตามคลิปเด้อ
น้ำจิ้มแซ่บเนาะ
น้ำจิ้มแซ่บ
น้ำจิ้มอันอยู่ร้านอันนั้นนะ
น้ำจิ้มเขาสุดยอดเลย
ปลา 30 กีบ
เนี่ยคือซอยดีแต่ว่าซอยบางดี
ซอยดี มีคนซอยเด้ ต้องยกเครดิตให้ครัวชัวร์แน่
ทำดีแฮง
ทำดี
คันซอยหนามันสิหยาบจ้ะ
แม่นๆ
มันซอยบางๆ อู้ แซ่บอีหลีพี่น้อง
บัดนี้ซอยเนี่ยต้องซอยเป็นพร้อมเด้ ลางคนซอยบ่เป็นเนาะ ซอยเป็นอัน
ซอยผิดทางบ่ได้
ผิดทางอีกมันก็หยาบอีก
แม่น
บักพริกก็กินได้เด้อครู บ่เผ็ด
แม่นอยู่บ่
พริกหวาน ต้องกินนะ
พริกหวาน บ่เผ็ด
แซ่บ
เนื้อพลอย
ๆ แม่นพลอย แซ่บเด้อ กินหลายคนเนี่ยไม่ค่อยแซ่บ ดีจ้ะ สุดยอดครับครู
อ้าว การเลย จูดด้วย
หอม ข้าวคั่วดีเนาะ แจ่วนี่ก็ได้
สดๆ ใหม่ๆ
คั่วใหม่ๆ
อุ้ย เอา
อ่ะ จัดเลย เช่ เพียตอนเนื้อ แจ่วเพียคือ the best
นั่นบ่
เฮ็ดเองเนาะ คั่วข้าวคั่ว คั่วบักพริกใหม่ๆ ตัว
หอมๆ เนาะ
เนื้อกับพลอย
แม่บ้านแม่เรือนเนาะ
ค่ะ แม่ศรีเรือนเนาะ คักหลาย
แซ่บเลย
มาเลยพี่น้อง มาซุ่มกัน อยู่หนองคาย
บรรยากาศดีดี
มันมีทุ่งนา
เห็นมันว่าพันตับมันบ่
ตับก็งามๆ เนาะ
แม่น สดดี 30 กีบพันตับ พี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ โลด
จวด
สดนัวแซ่บ
พากันถืกเลขบ่พี่น้อง มื้อนี้เลขออกเด้อ ถืกเลขบ่น้ำมัน
ถืกอยู่ 53 พี่น้อง บัตรทองในบัตรทอง
ฝันดีเด้เนาะ
เลขตาม
พวกเขาแสดงว่าเป็นคนอันอิหยังก็ดวงดี ดวงกำลังมาแล้ว
เลขตาม เลขตาม
เพิ่นบอกอยู่เด้ <coughs> เพิ่นบอกอยู่เด้ บ่ได้ซื้อ
ซื้อเลขบ่เคยซื้อเลขแบบเลขตามจักเทื่อ
ตาตีแล้วจับอันหยังก็คางคกมา เห็นเลข 533 53 มันชัดเลย ไปซื้อตามลาวนำ
อันมากมันจะลืม ลืมซื้อนะ ลืมแบบว่า ซื้องวดนี้แล้วงวดหน้าก็บ่ได้ซื้ออีกแล้วนะ
งวดหน้าใหม่ <laughs> มา จวดนำกันพี่น้อง
15 มื้อเอาใหม่พี่น้อง
เนื้อขบดีเลย
พลอย พลอยดี แซ่บ
ให้แม่กินเป็นตาแซ่บเนาะ คือคักแท้ กินเป็นตาแซ่บคักเนาะ
โอกาสหน้าเฮาไปอันนั้นก็อันถ้ำนาคากันบ่
เนาะ
เนาะ
บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคยไปคือกัน
ไปเที่ยวไหว้พระ
ไปหาทำบุญกัน
สิขออนุญาตนั่งเบิ่งได้บัดนี้
อิ่มละ
อิ่ม อิ่มแกงหน่อไม้แฮงแฮง
เพิ่นกินแกงหน่อไม้แล้ว
แซ่บ
เดี๋ยวสิไปซดอยู่
โอเค สิไปซดนำเพิ่นเด้อ
ครับ
สิมานั่งเป็นกำลังใจ
ไปตอนนี้ไง พี่น้อง
จวดเลย โอ้ แนวขาข้าวเบิดเลยบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดวะ ซิมตับกันพี่น้อง
โอ้ ตาย มันสิกัด มันสิ
เอาน้ำมันละก่อน
เลย
ครู
อ่ะ จัดข้าวไง
พริกหน่วยแก้มลงไป
เพียตับพี่น้อง ขวดลงไป
สุดยอด น้ำลายแตก แกงหน่อไม้ยายเตี้ยก็แซ่บแซ่บ ข้าวติ๊บบักใหญ่กินหมด ข้าวบักหลาย คุยอันแจ่วปลาแดกบัดนี้ โอ้ย
สดๆ คู่นะ เอาใหม่ๆ สดๆ เนาะ แซ่บเป็นอย่างนี้หน่อไม้ คันหน่อไม้ค้างคืนบ่แซ่บ
แม่น มันต้องสดๆ แบบนั้นน่ะ มันค่อยแซ่บเนาะ
แม่น
บัดนี้มันก็สดคู่อย่างคู่แนวอันเอามานำกัน มีแต่แนวสดๆ หั้นนะ
แม่น
มันก็เลยแซ่บ อดซ่อนเจ้าของซ่องแล้วจะมันกินไปแต่แซ่บ
แม่น
บ่ปะ
หิวบ่
ไม่กินข้าวเลย
แม่นบ่
บ่ได้ปานใดติ
รอตอนนี้ล่ะเต้ ตั้งแต่เช้า
บรรยากาศก็จะเป็นเข้ากันคัก
เอ้ย
อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ
อยู่ไฮ่อยู่นาคัก ดีคัก
ถ่ายปุ๊บเขียดมาฮ้องให้ฟังเอาจ้ะ
แม่น แจ่วก็เลือด
เอาอีก เอาอีก
เอาเด้อ
เรื่องแซ่บ
เป็นกำลังใจ
โอเคนะ โอ้ มี
แซ่บแฮงเด้อ
มีคนให้กำลังใจ
อันบ่แม่นหยังเด้นี่ เดี๋ยวเบิ่งนี่บ่แม่นหยังเด้ แม่นกินเป็นตาแซ่บหั้นนะ ความหมายหั้นนะ ถ้าบ่คาท้องอิ่มนี่ โอ้ย
บ่แม่น คู่กินโดนๆ กินเทื่อมันสิแซ่บ
แม่น
คุยกับน้ำมันอยู่
แม่น
บัดนี้เนื้อมันแบบว่ามันพลอยมันสดดีนะเนาะ
แล้วกินง่าย
เนื้อแบบมาสดๆ เลยเด้ค่ะนี่
ทำมา
เหลือนี่เฮาสิไปลวก
แม่น
ลวกอันซุปเปอร์ตาซุปเปอร์ย่ายกิน
ตาตีเราหากินน้ำอยู่
แบบนี้เลยป่ะ
แบบนี้ว่าเราเสียวลวกตาตา <laughs> ตาเรามากิน เรามากินดิบ นี่พี่น้อง
นะ บักพริกแกมหน่วยโอ้ย
พริกแกมหน่วย
สมกับที่เราอยากอยู่
ไรเหีย
แซลมอนแล้วก็สาวกเนื้ออยู่
ถ้าเกิดว่าโดนๆ เฮาคิดอยากนี่มันแซ่บโลดเด้
แม่นๆ
แซ่บเขาอันนั้นโลดเด้อีหลี
ยิ่งกินหลายคนมื้อนี้ แม่น ทั้งม่วนพี่น้อง ทั้งมีความสุข
แม่น
ปกติกินผู้เดียวเหงาเหงา มื้อนี้ก็มีหมู่ละ อันนี้ก็มีหมู่ได้หน้าตาสิก็ได้ ขอบคุณคุณครูเด้อจ้า
ค่ะ
ที่มาเยี่ยมเยือน
ก็มาเยี่ยมยามกัน
ล่าสุดนี่สิเป็นคลิปหมากกระทกโลก
หมากกระทกโลก
หมากเสาวรส แม่น
หลายเดือนแล้วเนาะ
หลายเดือนแล้ว
จักเดือนวะ
มัน 2-3 เดือน
ปีที่แล้วบอก
แม่น
ก่อนสงกรานต์ แม่น แม่น
ก่อนสงกรานต์
มา มาเฮา ยินดีที่ได้รู้จักอีกครั้ง อุ้ย พ้อกันนี่ต้องมีความสุขพี่น้อง ม่วนๆ
เดี๋ยวโอกาสหน้าสิชวนครูไปเฮ็ดบุญกันก่อน
แม่น
ต้องสายมูเนี่ย ได้ยินข่าวว่าครูสายมู สายเฮ็ดบุญเนาะ สายเฮ็ดบุญนี่ครูน่ะ
แม่ เอาต่อแม่ต่อ
เคล็ดลับ
เอา เข้าห้างติด
ๆ เดี๋ยวเพิ่นสินั่งเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็สินั่ง
มันเดี๋ยวเบิ่งนี่มันเป็นตาแซ่บคักเว้ย
แม่นบ่
มันสดเด้
ครูจัดอีกเลย หรือว่าจะอันพักยก
พักท้องก่อน พักท้องสิออกยก
พักท้อง
ได้ ได้ เดี๋ยวสิกินท่า
พันแบบเลิศๆ เนาะ น้ำแจ่วโอ้
พัน
แจ่วแซ่บแฮง แจ่วขมแซ่บ สุดยอด กินแต่แซ่บคัก โอ้ย
เสือเด้ แม่สาว เสือสาวเพิ่นต้อง
เสือสาวเนาะ จังเป็นจังซั่นเนาะ แม่เสือสาวเนาะ
กินบ่แซ่บบ่ได้เด้
โอ้ อาหารสิงโต
โอ้ พริกอันนี้เด้อ
คักยังมันได้ดิ
พี่น้อง เผ็ด
เผ็ดบ่
เผ็ด
ซืน ซืนบอกก่อน
เออ อันหน่วยใหญ่บ่เผ็ด หน่วยน้อยเผ็ด
อันนี้บ่เผ็ดพี่น้อง
เล็ก
เอาก็เล็กจิ๋วแต่พริกขี้หนูเนาะ
เออ แม่นบ่ สิคือครูจุ๋ยหั่นล่ะ เผ็ดแซ่บว่าซั่น
เผ็ดแซ่บนะ นัวคักกว่าผงชูรสบ่ได้
เสื้อก็งามงามเสื้อนะ
บ่ได้หรอก เสื้องาม
บ่ได้เด้ เสื้องาม เสื้อสวยเด้
ขายบ่นี่ครู
ขายเด้อค่ะนี่ ทักได้อยู่เพจกินแซ่บแบบนัวๆ เลยค่ะ
ยายเตี่ย ยายเตี่ยเราใส่แล้วเรามักเลยแล้วว่า
เออ เราว่าเราเอาทุกสีเด้อว่าซั่น แม่น ยายเตี่ยว่า
ทุกสี เออ
มีทั้งหมดจักสี
โอ้ เป็นซาว
สั่งเลยเด้อครับเด้อ ของครูจุ๋ยเนี่ย งามดี
สีงาม
มันงามกว่าเสื้อพวงธรรมดาแล้วว่าเสื้อพวงมันตรงเลงแล้วว่า
ทันสมัยเนาะ เสื้อทันสมัย
อันนี้
หาเบิ่งยาก วัยรุ่นใส่เสื้อแนวนี้
แม่น
ครูใส่เลยว่า 20 ปี
เออ มัน
ค่ะ
มันบ่ตกเทรนด์นี่พอดี มันบ่ตกเทรนด์ ใส่ได้เบิด
แต่ลางคนเขาจะเอาเนื้อเสือมาหั่นซอยจุ
แม่น
ซอยจุแซ่บ
แซ่บ
ไอ้มอนเคยเห็นอยู่
แซ่บ
มันเป็นพลอยๆ บ่
พลอยมัน ต้องซอยให้เป็นเด้
ลอง ลอง
ต้องซอยให้เป็น
แม่น
คันซอยบ่เป็นมันก็บ่ได้
ซอยแบบนี้บ่
แม่น
ซอยบาง
ต้องซอยแนวทางมัน
แนวทางมัน
แม่นบ่
คันซอยบ่เป็น ซอยหนานี่
แม่นบ่
หยาบโลดครู ต้องบางๆ ต้องมีคมๆ เลย
โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้อง
นั่น เอาแม่นี่
โอเค
ครูลองเอาเสือมาแล้ว มาแล้ว
เสือสาว
เดี๋ยวเฮาค่อย
สิลองเบิ่ง
เดี๋ยวพักยกแล้วอัน
แต่ว่าทางหนูอยู่น่ะ เขาบ่มีเพี้ยขายแบบนี้เด้
แม่น
คือบ้านเฮา
คือบ้านเฮา
แม่น บัดนี้มันก็เลยเฮ็ดแจ่วบ่ค่อยอัน
บ่แซ่บ
แซ่บ ต้องเอาดีมาใส่ ต้องเอาดีมาใส่
ก็บ่คักสู้เพี้ยเด้เนาะ
แม่น สู้เพี้ยบ้าน
แม่น เพี้ยต้องเพี้ยต้มอัน
เพี้ย
ต้ม
เพี้ยใหม่ๆ
ต้มใหม่ๆ แล้วก็กรองเอา แล้วก็มาปรุงรสอันใส่ข้าวคั่ว
แม่นๆ
ใส่บักพริกผง ใส่บีที่เพิ่นให้มานำ
บ้านเฮายังว่าเป็นพกเป็นหยังเป็นไห
แม่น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 
แม่น เป็น
บ่มีเลย
เป็น อย่าเป็นถุงแบบเป็น
แม่นแม่น
พอได้กินแบบนี้แล้วรู้สึกแบบมันถึงเนาะ มันถึง
มันถึง มันหอม
ซอยจุ๊
มันแซ่บน่ะนะ
โอเคพี่น้อง มื้อนี้กะดีใจหลาย มีหมู่มาซุ่มนำกับครูจุ๋ย กินแซ่บแบบนัวๆ แล้วก็น้ำมอนครัวชัวร์แน่เนาะแล้วก็ตากล้องเด้อจ้า
ครับ
ตากล้องอื่นน้ำลายแล้ว
อร่อย อร่อย จะดี อร่อยนัว
ดีใจครับ มีคนมาซุ่มแซวนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กับเมนูอาหารสิงโตกับแม่เสือสาวเนาะ แม่เสือสาว มี 30 กีบเบิดแล้ว ผู้ใดลักกิน
โอ้
ลงท้องเบิด
ตับแล้วก็เนื้อพลอยๆ แจ่วเพี้ยขมอำลำเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอันบ่กินเนื้อขออภัยกัน แล้วก็คนที่บ่กินดิบเนาะ โดนๆ กินกันเทื่อ โดนๆ พ้อกันเทื่อมื้อนี้ขอบคุณทุกคนเลยเด้อที่เข้ามารับชม
แม่น ครับ
ปะไปเลาะ ครัวชัวร์แน่ อร่อยนัว แล้วก็
กินแซ่บแบบนัว
กินแซ่บแบบนัว ลืม
ลืม ลืมอ่ะ ลืม
จ้า
มื้อนี้ขอบคุณทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชม กะเดี๋ยวจะให้คุณครูอ่านอวยพรให้เนาะ
ค่ะ จังใดก็ขอให้มีความสุขทุกๆ คนนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเนาะค่ะเนาะ
สาธุ
ติดตามช่อง ปะไปเลาะ ครัวชัวร์แน่
แล้วก็
อร่อยนัว กินแซ่บแบบนัวๆ ด้วยนะคะค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว
บ๊ายบายพี่น้อง รักพี่น้องเด้อจ้า